พูดถึงเพลงแล้ว Vertical Mind มารวมตัวกันได้ไงครับเล่าให้ฟังหน่อยเอาแบบ
อืม
ลึกลับซับซ้อนเลยนะอย่าเอาคร่าวๆไม่เอานะ
เอาแบบลึกลับเลยนะ
ขอเวลาสักชั่วโมงหนึ่งนะ
เรื่องความเป็นมาจะเยอะนิดนึงแต่ก็บอกเลยว่าเรื่องที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องที่พิเศษจริงๆเพราะว่าสำหรับ fan meeting จริงๆที่เราจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่า เริ่มจากว่า
มันลึกลับซับซ้อน
ผมเนี่ย เกิดในวัน
เออเกิดนี่ข้ามไปก่อนข้ามเลย
เราครับเลยนะ
เราที่ดีวาย
ตัดตอนเนาะเกิดวันเราไปขอพ่อ ก็คือจริงๆมันเริ่มมาจากออฟเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วเหมือนกับเราเล่นดนตรีด้วยกันใช่ไหมฮะเล่นแบบ เล่น
เล่นเหมือน
ดีดเล่นเลย
ดีดกีตาร์โปร่งฮะเล่น เหมือนเด็กแบบเล่นในหมู่บ้านกันเล่น
ในหมู่บ้านด้วยนะ
อย่างนั้นเลยครับจินตนาการนะนึกจินตนาการเด็กในหมู่บ้าน
ผมขับรถไปบ้านออฟแล้วก็แบบเฮ้ยออฟเล่นกีตาร์กันอะไรเงี้ย
เออก็เล่นกีตาร์กันเล่นๆสมัยนั้นเพลงก็จะเป็นสมัยวงล็อกก็ Silly Fools Blackhead อะไรพวกนี้ฮะสมัยนั้นคือแบบนะ
สมัยก่อนอ่ะ แบ็คเฮด
โอ้โห
อะไรประมาณนั้นนะครับ
ป้าออกตัวแรง
ไม่ทันเนาะไม่ทัน
ไม่ทัน
ตายละ
ก็ยุคนั้นก็เล่นๆไปเรื่อยๆแล้วก็คิดว่า
Modern Dog นะ Modern
Modern Dog อะไรอย่างเงี้ยครับ Modern Dog มาก็คือเล่นไปเรื่อยแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ มันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราโตกับสิ่งที่เราโตกันมาเนี่ยมันโตมากับเพลงร็อกโตมากับวงดนตรี ใช่ครับแล้วก็
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่
แล้วก็คิดว่าเอ๊ะเราก็น่าจะแบบว่าฟอร์มวงดีกว่า นะก็เลยแบบว่าคุยกับตองว่าเอ้ยจะหาทางยังไงดีฟอร์มวงกันยังไงดี นะถ้าเอาลึกกว่านั้นก็คือเราได้รวมสมาชิกที่เป็นเพื่อนเราก่อนในยุคแรกต้องบอกอย่างนี้นะในยุคแรก
ใช่
ยุคแรกเลยอะ
ยุคแรกเลยยุค
ยุคหินยุคหินยุคหิน
สอง ยุคครีเทเชียส
โอ้โห
ยังไงนะยังไงนะ
โอ้โห
คือจริงๆอ่ะจริงๆมือเบสไม่ใช่แอนดี้ครับมือเบสไม่ใช่แอนดี้
ยุคแรกนะยุคแรกเลย
ยุคแรกคือมันมีเป็นเพื่อนกันรุ่นเดียวกัน
ครับ
ชื่อพี่แก้ว
เป็นเพื่อนกันใช่ครับ
คนนี้หน้าตาดีเลยนะ
ตอนนี้ไปอยู่
หล่อเลยอ่ะหล่อ
ตอนนี้เขาก็
ตอนนี้เขาทำอยู่พวกเขาอยู่เบื้องหลัง
ทำเป็นแบบเบื้องหลัง พิธีกรแล้วก็ดีเจต่างๆเขาก็อยู่ตรงนั้น
ใช่อยู่ในช่องแบบทรูช่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็นั่นแหละก็ตอนแรกเขาเป็นมือเบส
ใช่ครับ ใช่ครับเล่นเบสแล้วก็เล่นไปแล้วเขาก็รู้สึกว่าเส้นทางเขาอยากจะไปทำทางด้านเบื้องหลังหรืออะไรอย่างงี้มากกว่าใช่ครับเราก็เลยแต่ตอนนั้นน่ะคือนิกมาแล้ว
อีกแบบ ใช่ ตอนนั้นนิกอ่ะเดี๋ยวก่อนเอาใหม่
คือนิกเนี่ย มาแล้ว
รีไวล์งง
ดีวายดีวายดีวาย
คือหลักๆอ่ะตอนแรกแอนดี้อ่ะเนี่ยเขาเล่นเบสมาเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
แต่เขาเล่นกลองไม่เป็น แต่นิกเล่นกลองเป็น งงละ
งงนะ
เข้าใจปะ
อ่ะงงละ
แอนดี้เล่นเบสแอนดี้เขาเล่นเบสมาอยู่แล้ว แต่วงเรามี
อ่ะงงงงงงง
ดีครับ
ตอนแรก
ตอนนี้มีคำถาม
ตอนแรกคุยกับนิกเฉยๆแต่ว่าตอนแรกมีพี่แก้วแล้วก็
ครับ
อ่า
มีพี่ตองพี่ออฟแล้วก็มีพี่ ที่ไปเล่นกลอง
ใช่อันนี้เล่นกลอง
ก็ให้นิกเป็นคนสอนตอนแรกให้นิกเป็นคนสอน
ไอ้แล้วผมอ่ะก็เล่นเตะบอลด้วยกันไงเป็นเพื่อนกันใช่ไหมที่บดินทร์ก็เอ้ยนิก แกมาสอนกลอง
มาสอน
นี่สอนอยู่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะเดือนนึงอ่ะ
เออเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
ใช้ไม่ได้
บอกพี่แก้วออกก็ได้
คือตีไปตีมานี่ไม่เหมาะกับกลอง
ตัวเล็กไป
ไม่เหมาะกับกลองพอดีจังหวะว่า
เออ
แก้ว
แก้วอ่ะออกพอดีเลยขอออกขอบอกว่าเอ้ยกูแบบว่าขอแบบ ไป
ไปทำ
เขาอยากจะไปทำเบื้องหลังนะ
ทำเบื้องหลังนะอยากจะคือเขาจะเป็นแนวอินดี้ดาราดารานิดนึงไม่ใช่แนวดนตรีร็อกอะไร ก็เลยบอกว่าเฮ้ยกูขอออกนะก็บรรจวบว่าอันนี้เล่นเบสพอดีเลยตอนแรกจะไปเอามาตีกลองตอนแรกนิกไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวง
สงสารน้องไหม
Exclusive
จะช่วยไหม
นี่จ่ายเท่าไหร่เข้ามาอยู่ในวงแล้วเนี่ย
Exclusive คือตอนแรกนิกอะไม่ได้อยู่ในวงเอามาสอนเฉยๆจ้างมาเหมือนว่าเฮ้ยนิกมาสอน นั่งด้วยนั่งด้วยให้ค่ารถมา20
แล้วพออยู่ในวงนี่ไม่มีอะไรให้เลยตอนนี้
ไม่มี ทีนี้พอดีเลยแก้วขอออกอันนี้เล่นเบสเฮ้ยนิกกันแกตีเลยแล้วกัน
ตั้งเหอะมา
อุ้ยสมัยก่อนนิกเขาไม่ได้หล่ออย่างนี้นะ
โอ้ย
จริงๆสมัยก่อนนะแล้วตอนนั้นอยู่ม.6 ม.5 ม.6 เองหัวเกรียน
เตะบอลประจำ
รอดอรอดอยุครอดอนั้น
มีลูกปะวะ
ไม่ต้องขนาดนั้นไม่
ไม่ต้องเปิดโปง
เขาก็บอกให้เล่นน้อยๆนะ
ไม่ได้หล่ออย่างนี้ไม่ได้หล่ออย่างนี้
แต่มันตีกลองเก่ง
แล้วก็ตีแต่ตีเก่งจะตีเก่งเลย ตีเก่ง
ใน ที่สุดก็เริ่มทำเพลงกันมาตั้งแต่วันที่สมาชิกครบตัดบทให้
โอเคเออ
ก็หลังจากทีมครบ4คนเราก็เริ่มแบบว่า
นี่ทำไมไม่มีพี่ออฟขั้นนี่แม่งปล่อยเลย
กลับมา
เราก็เริ่มแต่งเพลงแล้วแต่งเพลงสมัยนั้นเป็นเพลงที่พูดได้เลยว่าโง่มากไม่รู้โง่เลยคือแบบว่า
เฮ้ย ความหมายแม่งโดนนะ
เป็นเพลงที่เราแบบว่า
เฮ้ยคุยกันก่อนวะ
เป็นเพลงที่ความหมายดีออกมา
เพราะมันต้องบอกว่ามันเป็น
จาก
inner เลยดีกว่าไม่มีการมันสดมาก
ไม่มีการกลั่นกรองอะไรทั้งนั้น ไม่มี สดมากออกมาเลยเล่นคอร์ดอะไรที่อยากจะเล่นก็เล่นมันออกมาเลย อยากจะแต่งอะไรก็แต่งมันออกมาเลยแล้วคิดว่า
แต่เนื้อเนี่ยแต่งออกมาเนี่ยนะกลั่นกรองจากความรู้สึกทั้งหมดจริงๆ
แต่ไม่มีการเรียบเรียงนะ
แต่มันเพลงนี้ตลกมากอ่ะ
ไม่ได้เรียบเรียง
นิกตีวันนั้นนี่แบบว่าตลกมาก
เอาอีกแล้ววนวน
ตี ผิดด้วย
เดี๋ยวผมไปอยู่ข้างหลังแล้วกัน
ไม่ใช่ แล้วก็พอหลังจากเพลงมันออกมาปุ๊บก็ เขาเรียกว่าอะไรเราก็ค่อยๆทำกันมาแล้วคิดว่ามันดีแล้วมันน่าจะดีแล้วนะได้พอแล้วให้คนนู้นคนนี้ฟังเขาก็บอกว่าเฮ้ยโอ้เจ๋งเจ๋งดีไม่รู้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเป็นเพื่อนเรา
โกหกหรือเปล่าเพื่อนเราใช่ไหมให้
เพื่อนเอง
โกหกโกหกโกหก
กำลังใจ รู้สึกดีมากเลยแล้วก็แบบ เนี่ยนะร่วมกับช่วงนั้นมีคุณครูครับที่เคารพเข้ามาสอน
อืม
ดนตรีพวกเราด้วยชื่อครู
ใช่เลยนี่เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะ
ก็คือครูอู๊ดนี่ครูอู๊ดเนี่ยที่ครูอู๊ด
หืม
พูดไหน
ครูก็คือสอน
กูเนี่ยมาสอน
ดนตรีซึ่งแกเป็น ครูดนตรีที่เล่นได้ทุกชิ้นนะครับจริงๆแล้วก็
เก่งเก่งทุกชิ้นเก่งเวอร์
ใช่ ก็เลยสอนได้ทั้งหมดเลยทั้งเบสกีตาร์กลองนะสอนร้อง
ใช่สอนร้อง
แล้วก็เป็นคนที่วาง แนวคิดให้กับวงรวมถึงเส้นทางการดำเนินแล้วก็เผอิญว่า แกก็เสนอว่าเอ้ย เราอยากจะส่งเพลงไหมอยากทำเพลงเนี่ยอยากส่งเพลงอยากทำเป็นศิลปินไหม เขาก็แนะนำว่าเนี่ยลองมายื่นที่นี่ดูไหมตอนสมัยนั้นนะครับก็คือยื่นที่โซนี่ดูไหม นะครับเราก็ได้มีโอกาสมาเจอพี่โปครั้งแรกก็วันที่มายื่นเพลง แล้ว
นี่มึงตัดเร็วเนี่ย
ตัดเร็ว เดี๋ยวนี้งง
โอเค
เดี๋ยวมีอะไรนะมีอะไรข้ามช็อตมาไหนเล่ากัน ก่อนวันที่เข้ามาที่
โอ้ยแต่ก็ต้องบอกว่าตอนที่ซ้อมก่อนนั้นน่ะมันมีความเละเทะมันมีความอะไรเละเทะหมายความว่าเราซ้อมกันตั้งใจมากเลยนะแต่มันก็ไม่ได้ลงตัวไม่ได้ แล้วเราก็ซ้อมแบบในห้องซ้อมเนี่ยนะมีการไปประกวดบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆพอเราซ้อมในห้องนั้นน่ะตอนแรกมันไม่ได้ดีหรอกไม่ได้ดีเลยแล้วก็ ทางครูอู้เนี่ยแหละเป็นคนสอนว่าเฮ้ยแบบดนตรีมันไม่ใช่ว่าตีดังๆนะเว้ยหรือเล่นแค่ดังๆแบบมันต้องมี balance มันต้องมีเรื่องของแบบ รายละเอียดนู่นมีนั่นนี่นู่นอะไรสอนเราจนเรารู้สึกว่าแบบ อ๋อเป็นอย่างนี้สมัยก่อนมีแบบว่าเอากล้องมาถ่าย MV กันเอง ตลกตลกอ่ะถ่ายแบบเด็กๆอะไรเงี้ย
ถึงขั้นแบบว่า
ถึงขั้นแบบไปหัวหิน
ทำเวิร์กช็อปอ่ะ
ไป
อยากทำเองอ่ะอยากรู้ว่าเขาทำ MV กันยังไงอ่ะ ขับไปเลยอ่ะหัวหิน
ขับไปหัวหินเลยในอุโมงค์ใครไป
เอาแบบทะเลอุโมงค์มีเดินแบบ
อุโมงค์ที่มันอยู่ข้างใต้หัวหิน
ครับแล้วตอนกลางคืนนะตี 2 ตี 3มันไม่ค่อยมีรถไงครับแต่จะมีคันหนึ่งที่มันจะเร็วมากเลยมันจะขับแบบ เราต้องแบบเฮ้ยรถมาแล้วมาแล้ววิ่งหลบวิ่งหลบวิ่งหลบ
วิ่งหลบกันแบบกระจาย
รถมาคันก็เปิดกระจกมาทำอะไรนะ
โดนด่าอะไรเต็มไปหมดเลย
เกือบถูกจับเกือบถูกจับแล้ววันนั้น
ใช่แล้วก็ทำเพลงนั้นออกมาเพลงนั้นชื่อว่าใจหาย จริงๆความหมายมันไม่ได้ใจหายเพราะรถมา
ก็ตรงนี้นะ
กูไม่ได้คิดนะ แต่มันเพราะเหมือนกันนะจริงๆ
ก็ตรงบรรยากาศนะ
MV สวยด้วย MV สวยด้วย MV สวยด้วย
ถ่ายที่ทะเลถ่ายที่อุโมงค์ตอนกลางคืน
คือแบบไปขับรถไปเลยเย็นนั้นคืนนั้นถ่ายกันเอง
เราก็ได้เรียนรู้ว่าโอ้โหถ่ายยากมาก
อ๋อถ่าย MV อย่างนี้นี่เอง
ถ่ายยากมากถ้าอยากจะถ่ายให้ปากชาก็ต้องถ่ายเร็วปกติไม่ต้องร้องเร็ว อะไร โอ้ถ่ายยากมากเทคนิคนี้เยอะมาก
แล้วก็ไม่ได้นอนด้วยนะไม่ได้นอน
กล้องก็ไม่ได้เป็น Handycam ไม่ได้แบบว่าเป็น
กล้องดิจิตอล
high def ก็คือเป็นกล้องดิจิตอลที่มันไม่ได้ slow แล้วมัน smooth มากเราก็มาทำเราค่อยๆทำ
แล้วก็ แล้วก็ไปถ่ายทะเล
โอ้ยหลังจากนั้นก็ไม่เข็ดก็มีหลายตัวเลย
มี blue screen blue screen
เราอยากรู้ว่า blue screen เป็นไง
ไปซื้อผ้าใบไปซื้อผ้าใบมากาง
ให้เพื่อนที่เป็นตากล้องถ่าย blue screen เป็น
มันก็ยังไม่ค่อยเป็นนะ
ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเป็นถึงว่าเฮ้ยไม่ได้หรอ
ประมาณกูเรียนอยู่ปี3แล้วแบบว่า
ลมพัดแรงว่ะ
เรียนภาพนึกภาพ blue screen แบบ ว่าเป็นลอนอ่ะเป็นลอน
blue screen เนี่ย จริงๆ blue screen เนี่ย blue screen มันควรจะเป็นยังไงเนี่ยควรจะเป็นฉากแข็งๆเป็นพื้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทาเหลืองทาเขียวอะไรก็ว่าไปดูสีเอานี่เป็นผ้าเลยผ้าแบบผิวๆเลย
อะไรมองเป็นลม
ลมแรงมาก
โอ้โหลมแรงมากคือมันต้องกางสุดตัวเลยนะยืน
แล้วนึงหมาวิ่งมา
เฮ้ยไม่ได้หรอไม่ได้หรอ
เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นไปถ่ายระเบียงขึ้นไปถ่ายระเบียง
จะไปตัดให้เป็นป่าหน่อยเดี๋ยวหมาวิ่งในป่าอีกไม่ได้ จะไปตัดให้เป็นภาพป่าอะไรเงี้ย ก็หนุกดี
แล้วเพลงนั้นมันชื่อป่า
ใช่ใช่ใช่
ป่า มันชื่อป่าจริงมันชื่อป่าจริงโอ้ความหมายมันเท่มากไม่แน่นะในอนาคตอาจจะมี
เพลง โอ้แต่ละเพลง แล้วก็ ข้ามไหม
ข้ามเลยอ่ะ คลายแม็กไปแล้ว
แล้วพอเข้าค่ายก็ได้มีโอกาสคุยกับพี่โปร
ไอ้ที่แบบ
พี่โปที่เขาโปรมาก นะครับเขาก็แบบว่า ได้ฟังผลงานเราแล้วก็มีโอกาสได้แบบ เห็นเขาเรียกว่าเดี๋ยวจับมุมมองของเราได้บ้างจับตัวตนของเราได้บ้างก็เลยบอกว่าเอ้ยลองไปทำดู ลองไปทำมาอีกนะลองทำใหม่ให้กำลังใจเราตลอดนะครับหลังจากวันนั้นก็ค่อยๆสร้างเพลงขึ้นมาจนค่อนข้างลงตัว เป็นถึงทุกวันนี้
ถ้าไม่มีพี่โปไม่มีพี่โปก็ คือไม่มี
ใช่
ก็ ผมก็คงแบบไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้เพราะว่าแบบพี่โปสำคัญกับผมมากๆจริงๆแบบ
พี่โปคือผู้ชายผม
พูด ผมฟูๆเมื่อกี้นั่ง
ยาวๆเมื่อกี้นะนั่งอยู่นิ่งๆไม่พูดไม่จานะครับ
โอ้ผมสีชมพู เขาจะ
เมื่อกี้
พูดด้วยลำบากนิดนึง
พูดได้มาทำไม
เลยเหรอไม่ขนาดนั้นแซวแซวพี่โปสวัสดีครับ
ครับพี่ งานเข้า รักมากครับรักพี่โปผมรักพี่โปมาก
ได้ข่าวว่าใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะที่ได้ออกเป็นซิงเกิลแรกมีผลงานจริงๆ
จริงมันเหมือนแบบนี้มากกว่าเนาะแบบจริงๆมันไม่ได้นานตรงที่ว่าเรา แบบเขาไม่เอาทีอะไรเงี้ยแต่มันนานตรงที่ว่าเรากลั่นกรองเพลงมากกว่าครับกลั่นกรองจนมันดีแล้วเราก็โอเคพร้อม